หมายที่เด็ดที่สุด ในอำเภอคลองขลุง และก็มุมที่เด็ดที่สุดในคลองขลุงเหมือนกันไอ้คลองหมายเหมือนกันนะ กัดครับ กัดใกล้ๆเลย หนึ่งตัวกัดก็ดีใจแล้วโอเคบิ๊กแอสทำงานครับ ไปยี่ข้างตลิ่งนี่แหละ นี่ขนาดแค่ริมริมนะครับ เออปลากัดเลย เรียบร้อยครับผม ลองมาเป็นเหยื่อยาง Flicker มานะครับ ไม่ได้ใช้บริการนานแล้วนะไปแล้ว วิ่งออกครับ สับเลยแล้วกัน อือหือ โอเคเหยื่อยาง Flicker นะครับทำงานนะไม่คายนะ เรียบร้อยครับ สับ ว้าว อ่ะวองขึ้นครับ กัดเบามากนะ สายไม่เดินนะครับ สิบหกเลยแล้วกันครับ กัดเบามากนะ อ่ะก็สวัสดีนะครับผมเพื่อนๆนะนะนักตกปลานะ ก็เจอกันอีกหนึ่งคลิปกับน้าศาลเบ็ดซิ่งนะครับห่างหายไปนานเลยนะ เกือบสามอาทิตย์แล้วนะครับก็ไม่มีที่ตกนะไม่ใช่ไม่มีที่ตก มีที่ตกแต่ปลาไม่กัดนะครับก็ไปมาทุกที่เหมือนกันระยะสามอาทิตย์ที่ผ่านมานี่นะ ก็ ปลาไม่กัดสักที่เลยนะผมตั้งแต่ อ่าฟ้าฝนมันมาเนี่ยนะระยะสามอาทิตย์ที่มานะ ฟ้าแปรปรวนแล้วก็ เหมือนจะเป็นช่วงฤดูปลาจับคู่ด้วยหรือเปล่าอันนี้ก็ไม่แน่ใจนะก็มีส่วนนะครับ ก็ไปไหนปลาก็ไม่ตกเลยไม่กัดเลยนะไม่ใช่ไปตก ก็เดี๋ยวกลับมาลองหมายคุ้นเคยนะครับดูดิว่าหมายนี้จะกัดไหมนะ ตัวเลือกสุดท้ายแล้วนะครับเดี๋ยวลุยกันก็อุปกรณ์ก็เป็นชุดเก่งนะครับผมคัน Daiwa Blazon นะห้าขีดสองความยาวหกฟุตแปดนะครับผม ก็ ลอกเป็นอ่า Daiwa Alpha เบอร์แปดร้อยนะรอบเจ็ดนะสองพันยี่สิบเอ็ดนะครับสายเป็นอ่า พี อี หนึ่งอ่า เป็นของน้ำมอสเซียนปลานะครับผมเนี่ย ใช้ดีมากนะครับผมใช้ลืมเลยนะ กับอีกตัวหนึ่งคือเป็น วี แบท นะครับ ที่นักสารใช้อยู่ประจำนะอันนี้ใช้อยู่ สามสี่ เดือนแล้วมั้ง นะไม่เคยวัดปลาขาดไม่เคยตีขาดกลางอากาศนะครับ ถ้าขาดก็คือติดต่อนะ เหนียวมากนะครับผมเหยื่อก็เป็น Big Ass สามนิ้วนะ ตัวเบ็ดหนึ่งโอ สายหน้ายี่สิบปอนด์นะครับ ตะกั่วใช้เป็นทองเหลืองห้ากรัมนะไม่ล็อก stopper นะปล่อยวิ่งเลย ก็ช่องทางการสั่งซื้อเหยื่อก็อยู่ใต้คลิปนะครับผมเหยื่อยาง Big Ass นะ ที่นรสกุลชัยโอเคจิกเฮดนะครับ ก็อย่างที่บอกครับในในระยะสามอาทิตย์ที่หายไปนี่คือ ไม่ไหวจะตกนะ ที่ไหนก็ไม่กินนะครับอย่างดีก็ได้แค่ลอดแห้วนะ หลังจากคลิปล่าสุดที่น้าสารลงไป สักสามอาทิตย์ที่แล้วนะ ก็ไม่มีที่ไหนกัดอีกเลยแม้แต่กระทั่งที่นี่นะครับ คือในละแวกคลองขุงเนี่ยหมายเนี่ยตกง่ายสุดแล้วครับ แต่มันก็ไม่กินนะ คือหลังจากที่ลงคลิปล่าสุดสามอาทิตย์ที่แล้วนี่อีกประมาณอาทิตย์หนึ่งน้าสารเข้ามาอีกนะตั้งแต่ฟ้าฝนเริ่มมานะนะ ตั้งแต่พายุเข้า ภาคกลางมานะ ปลาก็ไม่กัดเลยครับไม่ว่าที่ไหนนะ นะ อันนี้ก็น้ำขึ้นมาเยอะเลยครับขึ้นมาเมตรกว่าเลยมั้งเนี่ย น้ำลึกจากเดิมลึกอยู่แล้วกลายเป็นลึกลึกนะ ตรงกลางนี่ไม่ต้องตีไปเลยครับหายต่ำ มาเข้ามาดูมุมเด็ดกันครับ หมายที่เด็ดที่สุด ในอำเภอคลองขุง และก็มุมที่เด็ดที่สุดในคลองขุงเหมือนกันในคลองหมายเหมือนกันนะ
Okay.
ดูที่จะกัดไหม น้ำนี่นิ่งเป็นกระจกเลยนะ มีจิบบ้าง แต่จิบไม่ถี่ครับ น้ำยิ่งเยอะยิ่งเล่นยากนะ รอดเงาก็พอแล้วนะวันนี้ กัดครับ กัดใกล้ๆเลย
Okay.
หนึ่งตัวกัดก็ดีใจแล้ว โอ้โหบอกแล้วครับถ้ากัดใกล้ๆเนี่ยตัวเล็กนะ มันหลุดตรงนี้แหละ โอ้โหไม่เจอกันนาน เคบิ๊กแอสทำงานครับ ไซส์ก็พอตามน้ำพริกอยู่นะ โอเครอดสุดยอดครับตามดูต่อนะจะเจออีกหรือเปล่า ชื่นใจเลยครับหลังจากปลาไม่กัดมาสามอาทิตย์นะ <laughs> โอ้ โดนจนได้ ตรงนี้ปลาน่าจะออกันอยู่หลายตัวนะเพราะมีน้ำไหลลงตรงนี้ เนี่ยมีเม็ดขึ้นมาเรื่อยๆครับ แต่ด้วยความที่มันอยู่ใกล้เรานะมันโผล่หัวขึ้นมามันก็เห็นเรานะ มันก็ไม่ค่อยเอาละ ใจเย็นๆครับเอาเอาจนได้นะ จริงๆปลามันอยู่ในน้ำเนี่ยนะมันก็ควรจะล่าเหยื่อปกติครับ มันไม่น่าให้อากาศมันมีผลกับมันเลยนะ แต่ก็ทุกครั้งไปครับที่ถ้าฟ้าฝน ไม่ค่อยดีอากาศแปรปรวนนะแดดไม่ค่อยมีเนี่ยคือปลากัดยากแหละ มันก็จะขี้เกียจนะ มันก็น่าจะคล้ายๆกับคนนะอากาศดีก็ขี้เกียจไปไหนนอนอยู่บ้านนะ ขยี้ข้างตลิ่งนี่แหละ นี่ขนาดแค่ริมๆนะครับ เออปลากัดเลยปลากัดเลย โรยลงครับเมื่อกี้พอเก็บสายปลากัดเลยครับ โอ้น่าจะมีไซส์ด้วยดูแล้วอ่ะ โอ้โหมาแล้วครับ มันหนักหญ้าหรือหนักปลาไม่รู้นะ มันกัดตอนโรยลงครับ กัดแบบไม่รู้สึกเลยพอเก็บสายเออมันตึงนะ ก็ลองยกสับสวนเลยนะ โอ้ไซส์ดีครับ อย่ามาหลุดตรงนี้ล่ะ โอ้ คุณผู้ชม มีหกเจ็ดขีดนะตัวนี้ ใหญ่ครับ ใช้ได้เลยนะ โอเค อีส้มสมหวังทำงานครับ เท่าคนคนนี้นี่ก็มี อืมนี่ก็น่าจะมีเจ็ดขีดนะได้นะครับ ถ้าอ้วนหน่อยน่าจะแปดเก้าขีดนะ โอเคครับผมรอบง่ายๆเลยตัวนี้ สุดยอดแก๊สโรเทเลน มาดูกันต่อจะเจออีกไหม ย้ำหลุมเดิมครับ ตรงนั้นน่ะมันมันเป็นเนินเหมือนเป็นเนินกองหญ้าอยู่นะ ปลาใหญ่ชอบไปซุกอยู่ตรงนั้นนะ คำว่าใหญ่ของไม้นี้ก็ประมาณนี้นะครับไซส์โลยังไม่เคยเคยเจอนะ ส่วนใหญ่เจอไซส์ สามสี่ขีดนะครับ คือไม่ข้ามไซส์เจ็ดขีดนะ ไซส์โลนี่ยังไม่เคยเจอจริงๆนะ จุดที่ปลากัดเมื่อกี้คือจุดที่กัดบ่อยนะกับแถวๆนี้ใกล้ๆเนี่ยนะ ปลาเคยกัดหลุมไหนก็กัดหลุมนั้นจริงๆครับ ตัวหนึ่งออกไปตัวใหม่ก็เข้ามาแทนนะ
Okay.
แดดมาหน่อย ค่อยๆเคาะแล้วก็ปล่อยโรยนะครับเวลาเราเคาะนะมันจะขึ้นน้ำนะ จะเป็นกลุ่มเลยนะตรงนั้นนะ กัดครับโอ้โหตัวนี้กัดดึงเลยอะอยู่ไหม อยู่นะ ไม่น่าใหญ่ครับวิ่งเข้าตะลิ่งแล้วนะ เข้าซุกหญ้าไปแล้ว เรียบร้อยครับผม ติดปลาหรือติดหญ้า เอ้าปลาอยู่ไหม อยู่นะครับ โอ้โห เราไปมุดอยู่ในหญ้าด้วย คุดครับ ปลาดิ้นอยู่นะเมื่อกี้ โอ้ขาดแน่เลยตัวนี้ โอ้โหนู่นครับข้างในเลยนะ โอ้จะออกไหมเนี่ย คุดดินยังพอลุ้นนะติดหญ้านี่โห ขาดครับนึกแล้วเชียว เสียดายเลยอ่ะ ดูจะมีไซส์ด้วยนะครับตัวนี้ น่าจะกลืนนะ ขาดข้างหน้าเลยครับ เอาใหม่ มาแล้ว นะลองมาเป็นเหยื่อยาง Flicker มั้งนะครับ ไม่ได้ใช้บริการนานแล้วนะ ก็สั่งซื้อได้ที่เดียวกันนะครับ ก็ขนาดสามนิ้วเอ้ย สองจุดเจ็ด นิ้วนะ ประมาณเจ็ดเซนนะครับ ไม่ถึงสามนิ้วนะ เก็บไว้จนเปื่อยแล้วนะ โอ้ยัง ไซส์ดีเลยแหละนะเมื่อกี้ส่งนานไปหน่อยครับส่งจนปลาวิ่งเข้าไปซุกในหญ้านะ จบเฮเลย นึกว่าจะขาดที่สาย พี อี นะไปขาดที่สายหน้านะครับน่าจะกลืนนะดิ้นไปดิ้นมาขาดนะ เพราะปลายังดิ้นอยู่นะครับที่ล้างไว้นะ มันไม่ได้ขุดดินแล้วแต่มันพันหญ้าแล้วซะแล้วนะ ก็เรียบร้อยเลย กัดไม่ไกลเท่าไหร่นะครับระยะสิบเมตรนะ น่าจะใช่อีกแล้วครับกัดที่เดิมเลยนะ ใช่จริงๆเลยครับฟองยังไม่ขึ้นนะน้ำลึกไปแล้ว วิ่งออกครับ สับเลยแล้วกัน อือหือ อยู่ครับ ตัวนี้ไม่น่าจะใหญ่นะ ฟิกเกอร์ทำงานครับ ตัวเล็กนะ ก็ ไม่ได้เล็กมากนะครับ พอได้นะ เฮ้ยปลากัดเฉยเลย หลังจากไม่กัดมานานนะครับผมโอเคเหยื่อยางฟิกเกอร์นะครับทำงานนะ สวยงาม สุดยอดครับถ่ายรูป เหยื่อเราก็ยังอยู่ดีนะ เกือบแล้ว เกือบเกี่ยวแล้วเมื่อกี้ ลองเล่นในพวกที่อยู่ใกล้ๆนี้มั้งนะจิบบ่อยจังเลย ริมนี้ก็จิบดีนะป่า เหมือนไม่ค่อยกัดครับเอาไอ้มีตุ๊กเฮ่โผล่มาอีกแล้วโอ้โห ใช่ไหม ฟองท่วมเลยครับ กัดเบามากตัวนิดเดียวนะ วิ่งออกข้างนอกละ นิ่งครับ คายเปล่าไม่คายนะ เรียบร้อยครับ เอาลุดโอ้โห เออมันกัดไม่ถึงเบ็ดนะ นี่รอยฟันอยู่ห่างเนี่ยครับ อืมพลาดสองแล้วนะ กัดไปห้าโดนมาสามนะครับ วัดไม่ติดหนึ่งขาดหนึ่งนะ ไม่ถึงห้าแต้มมานานแล้วนะ ลอยขึ้นมานิ่มๆแล้วก็จิบไม่เห็นตัวเลยนะ หน้ามันไส้จริงๆเลย หืม กัดลอยๆครับตัวนี้นะ ฟองยังไม่ขึ้นเลยครับเนี่ยฟองเพิ่งขึ้นนะปลาไปนู่นแล้ว ครับ ว้าวเอาเหยื่อกูไปแดกแล้วมั้ง ทำไมไม่ติดอ่ะ นี่ครับกัดโดนหางขาด เออไม่ขึ้นจิบแล้วนะบริเวณนี้ก็ไม่จิบครับ ขอวัดปังๆอีกสักสองตัวนะ เออเงียบจริงอยู่เฉยๆก็เงียบไปเลยนะ พอหลุดไปหลายตัวชักเงียบเงี้ยนะ เดี๋ยวไปกัดมันนะเมื่อกี้กูปากเจอมาแล้วนะ เปลี่ยนแอคมั่งนะครับ จะเริ่มเงียบแล้ว ใช่หรือเปล่าตัวนี้ อ่ะฟองขึ้นครับ กัดเบามากนะ สายไม่เดินนะครับ อ่ะค่อยๆค่อยๆ ใกล้ตะลิ่งเหลือเกิน สิบหกเลยแล้วกันครับ กัดเบามากนะ ไม่ใหญ่นะ มาแล้วครับแต้มที่สี่ของเรา โอ้
Okay.
Flicker ทำงาน ก็ยังไม่ขาดนะ ตัวนี้เนื้อยางจะนุ่มนะครับแต่ความเหนียวเนี่ยจะบิ๊กอาจจะเหนียวกว่าหน่อยนะ โอเค สำหรับวันนี้พอแล้วนะ ไม่ไหวครับแดดร้อนมากนะตอนนี้น่าจะบ่ายโมงกว่าบ่ายสองแล้วนะปลาไม่เอาละนิ่งไปแล้วนะครับ ก็ ผลประกอบการวันนี้ก็จบไปที่สี่แต้มนะปลาก็ กัดเยอะอยู่นะแต่ก็พลาดไปสามสี่ตัวนะครับผมโอเคเจอกันใหม่คลิปหน้าถ้ามีโอกาสนะ <laughs> จะแห้วอีกหรือเปล่าไม่รู้นะครับช่วงนี้แห้วหนักมากนะ